เราไปดูสุขภาพปอดของคนที่ไม่สูบบุหรี่กับคนที่สูบบุหรี่มามากกว่า 10 ปี และคนที่สูบบุหรี่มามากกว่า 20 ปี จะแตกต่างกันแค่ไหน กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายขอน้อมถวายกายและวาจาใจ อยู่กับผมเฟิร์สหัวกรวยนะครับผม วันนี้ใกล้จะสิ้นปีแล้วครับคุณผู้ชม คือผมเนี่ยมีความคิดที่อยากจะให้ทีมงานเนี่ยเลิกบุหรี่ครับ เพื่อเป็นของขวัญให้กับตัวเขาเอง เพราะผมเชื่อเลยนะว่าบุหรี่เลิกได้ ถ้ามีตัวช่วย แต่ก่อนไปดูนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะ มีพี่ใช่ไหมที่สูบบุหรี่เป็นประจำไหมล่ะ
ไม่ประจำครั้งคราว
พี่ดูดประจำเหรอ
ครับผมดูดประจำครับ
ดูดมากี่ปี
เกือบจะ20นะ20ได้
ของพี่นี่ดูดอยู่ในหลักกี่ปี
อายุ29ดูดมา14 ปี
ผมมีแคมเปญหนึ่งบุหรี่เลิกง่าย ถ้าได้คนช่วย วันนี้ผมจะเป็นตัวแทนของการช่วยพี่เลิกสูบบุหรี่
จำได้
แต่มีข้อแม้ว่าในระหว่างการถ่ายทำเนี่ยครับห้ามสูบบุหรี่เลย ถ้าใครอยากจะสูบบุหรี่นะครับผมจะให้เคี้ยวหมากฝรั่งตัวนี้นะครับผมหมากฝรั่งตัวนี้ก็จะทำให้เรารู้สึกว่าอยากบุหรี่น้อยลงมากเลยนะครับแค่เพียงเคี้ยวนั่นเองนะครับผมแค่เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวไปแบบนี้นะครับผมพอรสชาติมันเริ่มออกปุ๊บมันจะรู้สึกว่ามันจะเย็นซ่าๆแซ่บๆนะครับให้เราเอาไว้กระบุงแก้มข้างซ้ายนะครับแล้วพอรสชาติเริ่มหมดนะครับเราก็เอากลับมาเคี้ยวอีกทีหนึ่งแล้วก็เอาไว้กระบุงแก้มอีกข้างหนึ่งนะครับผมทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับเพราะหมากฝรั่งอันนึงเนี่ยอยู่ได้ถึง 30 นาทีเลยและสำหรับคนที่ไม่ได้อยากจะเคี้ยวหมากฝรั่งนะครับเราก็จะมีแบบแปะให้นะครับถ้าอยากสูบบุหรี่ขึ้นมาเราก็จะให้แปะทันทีเลยครับผม พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทดสอบกันเลยครับ การทดสอบแรกนะครับผมก็จะวิ่งอยู่ที่ประมาณ 3 กิโลนะครับเพื่อดูอาการของแต่ละคนก่อนว่าปอดเป็นยังไงพอหลังจากหมด 3 กิโลไปผมก็จะให้ทดสอบด้วยการที่วิ่งสปรินต์นะครับวิ่งไปกลับไปกลับแบบนี้ครับผมว่าอาการเป็นยังไงและเหนื่อยมากน้อยแค่ไหนครับจะดูจากสถานการณ์แล้ว คนที่สูบบุหรี่มามากกว่า 10 ปีนะครับก็อาจจะอาการออกนิดนึงนะครับตอนที่เริ่มวิ่งสปรินต์ส่วนคนที่สูบบุหรี่มามากกว่า 20 ปีนะครับอาการก็ออกเห็นอย่างชัดเจนเลยครับส่วนผมคนที่ออกกำลังกายอยู่แล้ว และไม่สูบบุหรี่ด้วยก็ยังไหวอยู่สบายๆครับ แล้วเราก็จบปิดท้ายกันด้วยกระโดดเชือกนะครับ ใครที่ไม่เคยกระโดดเชือกนะครับ แค่3 นาทีก็รอแร่แล้วครับผม นี่ก็คืออาการของคนที่หลังจากโดดเชือกนะครับ ขั้นตอนต่อไปผมจะพาพวกเขาไปตรวจปอดกันครับ เพื่อดูสมรรถนะของปอดกันว่าเป็นยังไงกันบ้าง และไปถึงไหนแล้ว โดยเราจะพาไปที่โรงพยาบาลเลยครับ คนแรกเลยนะครับ คนที่ไม่สูบบุหรี่คือผมนั่นเองนะครับ หมอบอกว่าผมเนี่ยออกซิเจนในปอดค่อนข้างเยอะอยู่นะครับผม เนื่องด้วยอายุยังน้อยแล้วก็ไม่ได้สูบบุหรี่ด้วย พี่นัทครับสูบบุหรี่มามากกว่า 10 ปีครับปอดของเขาก็จะดูมีอายุการใช้งานค่อนข้างเยอะมากกว่าผมนะครับ ปอดก็จะใส่น้อยลงแบบนี้นะครับ พี่นิกครับผมสูบบุหรี่มามากกว่า 20 ปี ปอดของเขาก็ค่อนข้างที่จะใช้มานานมากพอสมควรครับ ปอดของเขาก็จะใส่น้อยที่สุดนะครับ สุดท้ายนี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะเลิกสูบบุหรี่ผมก็อยากจะเชิญชวนให้มาตระหนักให้เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับตัวเองนะครับผมก็เริ่มต้นด้วยการที่ค่อยๆลดไปก็ได้นะครับด้วยการที่เคี้ยวหมากฝรั่ง ผมเชื่อนะครับว่าเลิกบุหรี่ได้ง่าย ๆ ถ้าได้ผู้ช่วยครับผม